อ่า วันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ นายเหลืองคุงนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Baby Yellow นะฮะ คือตอนนี้นะผมอยู่ในหน้าเกมนะครับ อะไรนี่ คืนแรกพี่เลี้ยงเวลานอนแล้ว ถึงว่าเด็กคิดแบบนั้นเหรอ อืม อ่า อยู่นี่เอง กูจะเรียก ขอตั้งชื่อชื่อน้องก็แล้วกัน น้องเยลก็น้องเหลืองเหมือนกัน น้องเยลโล่นี่แหละ อ่า ได้ขวดนมแล้วจ้า ตอนนี้ก็เอาให้เด็กกิน อี ขี้ด้วย ใครที่กินข้าวอยู่เนี่ย ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ <laughs> โอเค ไอเหลือง ไปนั่งอะไรตรงนั้นน่ะ ลูก โอเค พาน้องเข้าไปนอน เดี๋ยวนะ โอ้โห มันมืด อ่า เด็กเหลือง อ่า อะไรมินิพันธ์ โอ้ ตอนนี้ อ่า อะไรเนี่ย เจ้าชาย และแมว เจ้าแมวเหมียว ข้ามชายฝั่งไปยังแดนดินอันแสนไกล ดวงดาวมืดดำ มืดหัว เจ้าชายหลับ จนกระทั่งมีเจ้าแมวกระโดด ข้ามตัว ข้าเจอสวนแล้ว เจ้าแมวพูดด้วยเสียงสดใส แล้ววิ่งตื่นขึ้น ไปยามราตรี พวกเขาผ่านประตูสวน สีทอง ดู ต้นไม้พวกนั้นสิ พวกเขาเดินผ่าน ทางเดินตัวแสนน่ารัก ดูดอกไม้ สีสวยสิ พวก อะไร พวกเขาเดินผ่านแท่นน้ำพุ อันแสนสวยงาม ดูสายน้ำเต้นระบำสิ ดูสิ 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 แต่เจ้าชายกลับไม่ชอบสวน แห่งนี้ และเริ่มเตะต้นไม้ทันที เขาถอด และคว้าพุ่ม ไม้ออก แล้วดึงใบ มันออก เขาทำลาย เพราะความสนุก เจ้าแมวมองด้วย ความหวาดกลัว ข้าทำผิดอะไร เจ้าแมวร้องออกมา ข้าไม่ ไม่ควรพาเขามาที่นี่เลย อือฮึ หมายความว่านางคนนี้เป็นปีศาจใช่ไหมนี่ อือฮึ โอเคเปิดเสียงให้สุด ตอนนี้ก็ ก็ไปนั่งที่โซฟารอพ่อแม่เขาเลย อืม นอน นอนรอ อืม เอ้ย อะไรอีกเนี่ย น้องเหลืองเป็นไร เราต้องกล่อมนอนแล้ว อ้าวทำไมประตูเปิดเอง เอ้า เปิดเองเฉย เอ้า ไอเหลือง ไปไหน โอ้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 อยากอยากเล่นอะไรหน่อยไหมหนู จะพาน้องแบบเล่นอะไรแบบอันตรายอย่างนี้ <laughs> รู้วิธีให้น้องอารมณ์ดีละ กินเด็กเหลือง <laughs> โอ้โห ตูดไหม้ติดไฟ อ่า ไปนอนได้แล้ว โอ้ แหม อ่าวาง อะไรอีก ตุ๊กตา ถ้าฉันให้ผิดอัน ถ้าฉันให้ผิดอันล่ะ <laughs> เตะออกเลย แมวก็ได้อ่ะ อ่า ไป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 เดี๋ยวไปนอน เดี๋ยวนะ ทำไมประตูเปิดเองอีกแล้ว อืม แปลกๆนะเนี่ย ไปนอนพักผ่อนดูทีวีที่โซฟาแล้วกัน คืนที่สองเด็กหัวเราะดูสิดู ตลก ใช่ไหมล่ะ พี่เลี้ยง บอกว่าอย่า ทำอย่างนั้นไง โอ้ my god หยิบขวดนมจากตู้เย็นก็เริ่มมาก็ปกติเลยฮะ ทำไมมันปิดเองอะ ตรงไหนอะ ขวดนมหายเอ้ย เอา มัน เอ้า มันลอยได้ด้วย เอา โผล่มาตอนไหน อย่าใช้พลังปีศาจนะ หรือว่าอ่ะน้องเขาไม่มีพลังปีศาจอะไรหรอกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ นี่ผ้าอ้อมเองเดินได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา พังหมด เฮ้ย มานี่ เอามานี่ เอา ไปไหน ไปไหน เอา มานี่ มานี่ มานี่เลย เฮ้ย เอา เอ้ย เอา เฮ้ยลำ โอ้ยน่าเกลียด นี่ เออ โอ้ สมน้ำหน้า มานี่เลย <laughs> พระออมมีตาซะด้วย อ่ะ โคตรฮา อ่านี่ไอเด็กเหลือง มาตอนนี้ก็ถึงเวลาไป เมื่อกี้กูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม กูอุ้มมึงอยู่ตรงนี้ แล้วมึงไปโผล่ตรงนู้น มึงเป็นปีศาจป่ะนี่หึ ถามจริง ไปอยู่ตรงนั้นทำไมอ่านี่ห้องห้องห้องพ่อแม่แก อ่ะ ไป อะไรนี่ กระต่าย อะไรเจ้าชายกับกระต่ายน้อย
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play."
ให้เขาพูดเองแล้ว กัน งั้นผมข้ามไปเลยผมไม่ต้องพูดเอ้า ขี้เกียจอ่านอะ อู้ เตะออกทำไม อ่ะอ่ะอ่ะ ห่วยเองนี่ติ๊งต้องจริงๆ ฮึม
Through dark corridors he
แค่นี้พอเปิดไปเรื่อยๆไม่ต้องอ่านขี้เกียจอ่านครับ พักผ่อนบนโซฟา โอ้เดี๋ยวนะ ให้เกียรติ เจ้าของบ้านด้วย อืมรสนิยมเองดีนะ อะไรอีกวะ เฮ้ย มันมาจากไหนวะไอตัวนี้ เฮ้ยเพิ่งสังเกตนะเนี่ย แล้วมันก็จะโผล่มาตรงนี้พอเราหันมาอีกทีมันก็จะหายตัวไปเลย นั่นน่ะเห็นปะ มันก็จะหายตัวไปเลย อ่ะนอนพักผ่อนหย่อนใจ ตัดไปตอนคืนที่สามแล้วละกัน ยังตัดไม่ได้แป๊บ คืนที่สามพี่เลี้ยง ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะน้อง จะโชว์ความฝันให้ดู อืมน้องจะโชว์ความฝันอะไรให้พี่ดู นั่งพักผ่อนบนทีวี ต้องกล่อมอีกแล้วใช่ไหม โอ้ โอ้ ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ กินอะไรหาอะไรกิน อะไรบางทีขนมปังชีสไหม โอเค ชอบกินขนมปังชีส ชีสใส่แฮมครับ โอเค โอเค โอ้ นั่นน่าจะอร่อยนะเนี่ย โอ้ยอ้อ เฮ้ย อะไรเนี่ย อย่า ให้อาหารฉันฮะ อะไร โอเค เอาก็ได้ เอา หาทางออกก่อน อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เย็นชิบหายเลย อ๋อ อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ ร้องทำไมอ่ะ อ่ะ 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 น่าจะหิวโหย ก็หายอะไรสักอย่างหนึ่งจะหิว ใช่ไหม เด็กเหลือง อืม โอเคนะ ตอนนี้ถึงเวลาเปลี่ยนผ้า โอ๊ย น่ากลัว อะไรอ่ะ ใช่เองนะ แตกแล้ว ไม่ เราจะสักวัตวัตโต ตกใจหมด ขอนี่เลย นี่คือทุกสะเทือนเหรอ อ๋ออ๋อ พาน้องไปนอนแล้ว อะไรอ่ะ อะไร เจ้าชายกับ เจ้าชายแกะวัด โอ้เกียววี่ ไม่ใช่เกียววินดิ เหลือง โอ้โห ปิดประตูด้วย อ่ะ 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 โอ้โอ้โอ้ โอเค หยิบ แค่ที่พออ่านให้จบ ไม่ต้องอะไรมาก ไปละ เออ อุ๊ย